เมื่อมองเห็น Honda Civic 2 0 2 5ครั้งแรกสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความลงตัวของความสปอร์ตและความหรูหราที่ผสานกันอย่างลงตัวซึ่งสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูเฉียบคมขึ้นแต่ยังคงความเรียบหรูตามสไตล์ที่ดุไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบลกเต็มรูปแบบให้ความคมชัดในทุกสภาพแสงกระจังหน้าปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตขึ้นแต่ไม่ดูดันเกินไป เส้นตัวถังด้านข้างไหลยรื่นตั้งแต่สุนยล้อหน้าไปจนถึงด้านท้ายทําให้รถดูยาวและทรงหลังมากขึ้นสวดท้ายรถมาพร้อมใบท้ายเลสที่ออกแบบใหม่ที่ดูทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์เมื่อมองจากด้านหลังจะเห็นถึงความมั่นคงและความสปอร์ตในคราวเดียวล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกให้ Civic 2025ดูโดดเด่นบนท้องถนนไม่ว่าจะจอดน,นิ่งหรือกําลังเคลื่อนที่เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่ลีเนียมขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุภายในถูกเลือกใช้ด้วยความประณีตื้นผิวสัมผัสด้วยความรู้สึกนุ่มและแข็งแรงในเวลาเดียวกันแผงคอนโซลหนาดีไซน์ใหม่เน้นความเรียบง่ายแต่ทันสมัยทุกกลุ่มและสวิตช์ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่ายไม่ต้องละสายตาจากหนนมากเกินไปบอร์ดล่างถูกอ,ออกแบบเพื่อรองรับสรีราได้ดีขึ้นรองรับการเดินทางกลายได้อย่างสบายพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะทางด้านหน้าและด้านหลังถูกปรับให้กว้างขวางขึ้น ทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกผ่อนคลายแม้จะเป็นการเดินทางใกล้หลายชั่วโมงในด้านเทคโนโลยี Honda Civic 2025จัดเต็มด้วยระบบอินโฟเทนเมนตที่ทันสมัยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple c a r p l a y และ Android Auto แบบไร้สายระบบสังงานด้วยเสียงได้รับการปรับปรุงให้แน่นยำขง้ืนเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้โดยไม่ต้องลำบินจากพวงมาลายัยระบบนำทางอัจฉริยะช่วยวางแผนเส้นทางอย่างทันที ข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงถูกปรับจูนให้ให้มิติเสียงที่ชัดเจนและสมจริงไม่ว่าจะฟังเพลงดูวิดีโอหรือรับสายโทรศัพท์ก็ให้ประสบการณ์ที่เหนือระดับหัวใจสำคัญของซีวิ c 2 2 5คือระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการพัฒนาให้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากขึ้นเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงด้านประสิทธิภาพการเผาไหม้และการตอบสนองของทั้งเร่งทำให้การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจและราบรื่น ในขณะเดียวกันก็ยังคงอัตราการซึนเปลือยเชื้อเลิงที่เป็นมิตรกับกระเป๋าสตตร์ระบบส่งกําลังทํางานได้อย่างนุ่นนวลเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุดให้ความรู้สึกการขับขี่ที่ลื่นไหลและมั่นคงช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้สมดุลระหว่างความ,มนุ่นนวลและความสปอร์ตสามารถดูดซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดีในขณะเดียวกันก็ยังคงการยึดเกาะถนนที่มั่นใจในโค้งและการขับขี่ด้วยความเร็วสูง ประสบการณ์การขับขี่ของ Honda c ซ v i c 2025เป็นสิ่งที่หลายคนจะต้องประทับใจรวมมาลายให้การตอบสนองที่แน่นยาน้ำหนักกำลังดีทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและบนทางหลวงระบบเบรกถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นให้ระยะเบรกสั้นและการควบคุมที่มั่นคงช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการเบรคฉุกเฉินหรือการชะลอความเร็วในสภาพการจราจรหนาแน่นเศรษฐกิจจากภายนอกถูกลดทอนลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายยิ่งขึ้นเพิ่มความสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในด้านความปลอดภัย h o n ด a c ซี i c ก2025มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครันเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะถูกติดตั้งมาเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัตริระบบรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทุกระบบทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกเส้นทางนอกจากนี้โครงสร้างตัวถันยังได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อดูดซับแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุช่วยปกป้องผู้โดยสารให้ปลอดภัยสูงสุดความอเนกประสงค์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของซีวิค2025หพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดกว้างขวางสามารถรองรับกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์ต่างๆได้อย่างสบายบ่อนหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของสำหรับการเดินทางไกลหรือกิจกรรมกลางแจ้ง ชองเก็บของภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาอยา่างชาญฉลาดมีพื้นที่วางแก้ววางโทรศัพท์และเก็บของใช้ส่วนตัวได้อย่างเป็นระเบียบตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง